เอ้ย ต้นกล้วยหักครับพี่น้องปาดพุ่น
พออยู่ไม่แห้งครับฝนตก
โอ้ยนี่ผู้รักษาก็บ่เบิ่งแน่ว่าล่มมาบ่มา
พออยู่เขา เบิ่งบ่ได้ครับเพราะว่ามันมันหลายหน้าที่
เป็นจะไดโอ้ย
บ่ได้มาใกล้
ปวด
เมื่อวานบ่ได้อยู่นี่ เมื่อวานเราไปทำธุระ
โอ้ยกล้วยเอ้ยเป็นเรือต้น โอ้ยบ่ใหญ่ละละวันนี้ตายละ ตายแล้วตายแล้วกล้วยกล้วย <laughs> ตายแล้วกล้วยควาย บ่ยั่งก็แล้วกล้วย
เหยียบนอเขาอีกเว้ย อ่านั่นละไม่เลย
กล้วยก็บ่ยั่งแล้วแหละ
คนนี้ลงมือแห้งกับพักน้อยๆก็ พักนิดเดียว พักต้นกล้วยนี่พักพักนิดเดียว พักไปทางหน้าหน่อยนึงดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พักไป
ก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันแดดแห้งยอดออกมามันก็ตาย ยอดดอนมันโดนแดด
โอ้ยกล้วยควายกล้วยควาย อันนี้ต้นกล้วยเออสวยก่อน
พอพอพอ
โอ้ยอยู่รอดปลอดภัยเด้อ ให้ได้กินหน่วยได้หลายลูกดกดก ดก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  อืม ดกดก มีนกกระปูด เขาเลี้ยง
มาทำพักเดียว
เขาเลี้ยง หรือว่าเขาเหยียบเลย ธรรมชาติ
ปล่อย มาต้นพี่เลย
เห็นไหม
ตรงนี้เพื่อ
อืมแต่เรือต้น โอ้ย ต้นกล้วยควาย โอ้ยจะตายแล้ว ต้นหนึ่งครับ อุ้ยกูต้นนี้บ่ไปว่ะ เกือบไปเนาะ
เออไปแล้ว
เกือบว่ะ
ไม่ต้นเดียวพออยู่เด้
นะ
เออ ไม่ต้นนี้หักกระจบเลยเด้
โอ้ต้นมูนันขึ้นอยู่
มันทำก่อนเด้วันนี้เพื่อ
โอ้ กระตันละมึง
มันทันบ่เหลือเดี๋ยว
เดี๋ยวนั่งบ่เด้
เหลือ
ที่คำเลยที่ทำไหน เดี๋ยวเราเอาไปอีกบ่เดี๋ยวว่าไปอีกเลย
เอาพอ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 
เออทำนี่โอเคดิ โอเคเลยนี่ ลูกกระปูดตาแดงน้ำแห้งบ่ตาย เนี่ยมันต่ำลง ต่ำลง เดี๋ยวเราถ้าบุตรไว้ก็คือลง น่าสงสารต้นกล้วย กล้วยก็กล้วยหอมเว้ยกินก็แซ่บเด้อ
ไอ้หยังบ่ของไปเออโอ้ยมีผล เอาปล่อยบ่
พักนิดนั่นเห็นบ่มันบ่อยู่หยังวะมันคำบ่ไอ้คำจ่าขึ้นแบบที่เพิ่ง
กินไหมเอากินไหม เครื่องมัน
อืม เออ ต้องคำแนวนั้นเหรอ คำแบบไปตีนก้าไหม
นี่ละนี่ละนี่ละ
ไปแบบแบบคำเนี้ย มันแบบนี้มันไปอยู่นี่เนี่ย หรือว่า มันไปอยู่ข้างล่างเนี่ย เออมันไปกันอยู่ข้างล่างต้นกล้วย เออกระสวดตัวนั้นมา นั่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหมุนไปหน่อยกันบ่อยู่ตุน เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนไปหน่อยกัน
เดี๋ยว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 จับไว้ก่อนเนาะ
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนเดี๋ยวจับไว้ก่อนเนาะ
เอา
จับไว้ก่อน
เอา